สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม S H F Nobi Nobita ครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาอย่างนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
มีสองถาดครับ
สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
โนบิ Nobita
กับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
อ่ะ Nobita ยืนตรงๆครับ
ไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ก้มหน้า
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
เงยหน้า
หวัง เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาครับ หมุนคอ
ฉันขอมีใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
กางแขน กางแขนได้เท่านี้ครับ
ได้ไหม
หมุนแขน
อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน ที่พร้อมจะรักกับฉัน
มีไบเซปด้วยนะฮะ
หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ข้อศอก ไบเซป ข้อมือ ข้อมือหมุนได้แต่ว่าขยับได้ประมาณนี้นะฮะ เอี้ยวตัว เอี้ยว <laughs> เอี้ยวตัวได้ประมาณนี้เลย เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวา เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง ได้ประมาณนี้ฮะ กลางขา
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
เข่า
ให้เธอมารักกับฉัน
หัวเข่าได้เท่านี้
และมาร่วมแบ่งปัน
ข้อเท้าครับ
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาฝันหรือไม่ยามตื่น
ข้อค่อนข้างดีเลยนะผมว่าแน่นดี คือเออ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
จัดได้ค่อนข้างดีนะ คอปเตอร์ไม้ไผ่
ว้าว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 
เป็นไหม เป็นแม่เหล็กไหมเนี่ย ปึ๊บ
ว้าว
เป็นแม่เหล็กครับ คอปเตอร์ไม้ไผ่เป็นแม่เหล็ก
ว้าว
เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งอยู่นะเนี่ย นะ เป็นแม่เหล็กครับ ให้มือปืนยิงแล้วล้มเนี่ย หมวกชี้ไปไหนสักที่ <laughs> ให้ผมจำไอ้ตัวนี้ไม่ได้ไหม มันทำอะไรวะ
คนรูปร่างแบบนี้
เออ อันนี้ก็แม่เหล็กครับ
คนหน้าตาไม่ดี
หมุน
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
วื บ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ปืนอัดอากาศ
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
หน้าตาเหมือนต้องถอด
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
ถอดกำปั้นนี้ออกนะ แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ถุงมือเบสบอล
ไม่ว่าจะรักใคร
อันนี้ก็ต้องถอดมือออก
ก็เจ็บปวดมากที
นางฟ้านี้ผมจำไม่ได้ละ เสียบมือเหมือนกันไหม ใส่มือ ให้เสียบกับมือนะ ปืนคู่
โอ้ย
เฮ้ย อันนี้อะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน
ใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ไม้เบสบอล
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร
มือที่ได้มาเพิ่มครับ
เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
มือ จับไม้เบสบอลไหมเนี่ย
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฟัง
น่าจะเป็นมือจับไม้เบสบอล
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เออ ประมาณเนี้ย
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
อ๋อจับเบสบอล มันจะมีมือแคบกับมือกว้างครับผม
แบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกั
อย่างนี้เหรอ
นที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
อาจจะประมาณนี้นะฮะ เออ มือแบ แล้วก็มือนิ้วเรียงชิดติดกัน แล้วก็กำปั้นครับ เดี๋ยวนะ หรือว่าไอ้นี่มันมือจับปืนวะ อ๋อ นี่มือจับปืน นี่ฮะ เป็นมือถือปืนนั่นเอง หมดแล้วครับ กล่องแรก กล่องต่อไปครับ
เป็นเธอได้ไหม
ใบหน้าที่ได้มาเพิ่มครับ
เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราไปด้วยกัน
หน้ายิ้ม หน้ามั่นใจ
ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่งปัน
หน้าอร็ดอร่อย
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายาม
และหลับอย่างมีความสุขครับ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
หนังสือ
ช่วยยืนยันให้ฉัน
ที่มีเอาไว้ปิดหน้าเวลานอน นี่ Nobita ชอบแนวนี้ เปิดหนังสือแล้วหลับ หมอน อ่า พอดีให้เอามือยัดเข้าไปนะฮะ ตรงหมอนเนี่ย แล้วก็ปิด นอนหลับ นอกจากนี้มีรองเท้าให้เปลี่ยน อันนี้เป็นแบบใส่ถุงเท้านะครับ อยู่ในบ้าน อืม อยู่ในบ้าน แล้วก็ออกนอกบ้านก็จะเป็นรองเท้าปกติ
คนรูปร่างแบบนี้
เดี๋ยวเรามาลองอุปกรณ์กันทีละชิ้นนะครับ
ไม่ดี
คอปเตอร์ไม้ไผ่
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
นี่ฮะ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
อ่า คอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ
กลับมาสักที
แล้วก็มองหมวกชี้ หมวกชี้ อันนี้ก็ไอตัวยิงแล้วล้ม ตุ๊กตานางฟ้าครับ ยัดเข้าไป โอ้ เดี๋ยวนะ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
เฮ้ย ยัดยากนะ
ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใใจ
อืม
จะมีสักคนไหม
ไม่เข้าฮะ
ไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
อ่ะเข้าแล้ว
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แล้วก็ ปืนครับ
แค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม
นอกนี้ก็นี่ฮะ ถุงมือเบสบอล
คนที่มีจิตใจ
อืม
ที่ตรงกัน
เออ เขาน่าจะมีลูกเบสบอลมาให้ด้วยด้วยเนาะ
รักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
อ่ะ ถุงมือเบสบอลครับ
โว้โว้โว้ โว้โว้โว้ โว้
แล้วก็ไม้เบสบอล
โว้โว้โว้ โว้โว้
มือถือปืนครับ
จะเป็นเธอได้
ถือเป็นฮาร์ลีควินเลย
เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
แล้วก็ยา อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ จำไม่ได้
มาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือน
เปลี่ยนรองเท้า
ฝันไม่บาระฝันหรือว่ายาม
โอ้ โอ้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 เดี๋ยว ดึงเมื่อกี้ข้อเข่าเกือบไปด้วย
ฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อืม อืม อันนี้มีตัว L นะฮะ มีตัว L ก็คือ ขาซ้าย ขาซ้าย ซ้าย ซ้ายข้างนี้ อือหือ เข้ายากอยู่นะครับ ถอดรองเท้าแล้ว เราก็จะได้รองเท้าของ Nobita มาด้วย เปลี่ยนใบหน้าดึงออกมาเลย โอ้ แงะยากมาก โอ้ อ่ะ นอนฮะ Nobita ต้องนอน
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียง
โอ้ แต่แขนค่อนข้างแน่นนะเนี่ย ดังแก๊กแก๊กเนี่ย
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอ
ปิดหน้าด้วยหนังสือครับ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
อยู่ไหม ไม่อยู่ อ่ะปิด อ่ะ ปิดไว้ที่ตัวก็ได้
ก็เจ็บกลับมาทุกที
จับหนังสือได้ไหม ก็พอถือได้นะหนังสือ สำหรับเจ้าตัว Nobita SHF จะสามารถใช้กับ Nobita Figuarts Zero ได้หรือไม่นะฮะ หุยแยกร่างได้
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
อันนี้จะเป็นใบหน้าของ เอส เอช เอฟ นะฮะ
ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
อ่ะ
จะมีสักคนไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ
ที่ยังไม่มีใคร
ใบหน้าใช้ร่วมกันไม่ได้
และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝั
ไม่ได้ครับ ติด
น เมื่อไรมันจะเป็นจริง ฉั
แล้วก็มือนะฮะ
นขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใคร
รูไม่เท่ากันครับ
ที่มีจิตใจ
ของ Figuarts Zero จะรูใหญ่กว่า
ที่พร้อมจะรักกับฉัน
อ่ะ สรุปก็คือใช้ร่วมกันไม่ได้
วันคงจะได้พบเจอ
นี่แยกร่าง เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Nobi Nobita SHF ครับ โนบิโนมิตะ Figuarts Zero โนบิโนมิตะ Figuarts Zero Scene Edition ครับ Doraemon Figuarts Zero โดเรมี่ Shizuka ซึเนโอะซึเนโอะ ไจแอนท์ซุนโกฮัง เฉา เฉา เท็ด กูฟี่ กูฟี่ บัซไลท์เยียร์ The Undertaker จอห์นวิก ไอออนมองเกอร์ ฮาร์เลควิน สตอร์มทรูเปอร์ อาร์คัมไนท์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้